หายแน่นะต่อต่อไปหายแน่ลืมหมดลืมกระเรียงหมดคนไทยมันกลืนไปหมดแล้วสมัยอนเขาก็มีทําขนมกล้วยกล้วยแล้วนี่แหลยกล้วยสุกแล้นี่เลยทําประจําเลยเขาต้มมัดนี่ก็เขาก็ทำแล้วก็ทำให้เหมือนคนไทยนะนี่ยขนมของกะเรียง เด็กเดกอยู่นี้สมัยนี้ไม่รู้จักแต่ว่าเขาเรียกว่าเข้าหโเด็กอ่ะส่วนมากอ่ะเขาจะไม่รู้จักกันเลยแต่ว่ามันอยู่ที่ผู้ปกครองว่าเออเราต้องบอกต้องสอนนะเออลูกว่านี่แกงนี่แกงกระเรียงนะเด็กรุ่นหลังมันไม่เคยรู้จักเลยครับมันหมดแล้วก็คนแก่ๆทำมันก็มันไม่สนใจด้วยไม่มีกระเรียงแล้ว มีแต่ประวัต um ิศาสตร์เรื่องของเก่าๆคนเก่าตายมดก็หมดไปข่าวดีจะดังข่าวนีจะดังข่าวนีจะดข่าวดีจะดัง ที่ลุงถามนะให้เขารู้จักว่าอันนี้วิถีชีวิตคือของเล่นแต่โบราณพวกเราคือกระเลียงแต่พวกเราไม่รู้วิธีกระเลียงเป็นยังไงแต่ข่าวดีในวันนี้พวกเราจะรู้แล้วว่าวิถีชีวิตของพวกเราเป็นยังไงงานนี้จัดขึ้นเพื่อให้เด็กและเยาวชนเนี่ยได้มีการเรียนรู้วิถีชีวิตของ ของตัวเองเช่นวิถีชีวิตของคนกะเลียงซึ่งทุกวันนี้มันมันจะค่อยๆเลือนหายไปอาจจะด้วยเทคโนโลยีแล้วก็สิ่งรอบๆตัวที่เขาได้รับเข้ามาค่ะววิิีีชตง นี้เรากำลังเ้อกำลางกันอยู่ค่ะต่างใบเตยอืสนุกไหมสนุกมากเลยค่ะทำไบเล็บใหม่อันนี้คือข้าวห่อเอาไว้พอเวลาเดือนเก้าขึ้นสิบห้าข้าเขาจะไ้เรียกขวานเขาจะเรียกขวานไว้เพื่อที่ว่าแบบเวลาเราไม่สบายเราตกใจหร s> <S ืออะไรอย่างเงี้ยเขาเขาก็จะมีประเพณีเรียกขวานให้ขวานเรากลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวเรา น้องๆมาช่วยกันทำอาว์อาว์ไปเลย่าให้ตุนมีรู้ดิสวยมากอารามเทโอ้โหสวยมากอารามเทเด็กน่าจะได้ได้เห็นคุณค่าได้เห็นคุณค่าของตัวเองเขาก็น่าจะได้เรียนรู้วิถีชีวิตของคนกระเหลี่ยงได้มากขึ้นแล้วก็สามารถมีสามารถพัฒนาต่อยอด ให้กับคนรุ่นหลังได้ผผผมมมเเเเเเปปป็็็นนนกกกลลลีีียยยงงงคคครรรััับบบ่ เป็นกะเกียงค่ะ